อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้ 7:30 น.ในฤดูฝนนะแดดกำลังมา ไฟก็จะสวิงอย่างเงี้ยจึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจัก ก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัว ดูดความชื้นเพราะตอนนี้ฤดูฝนนะครับความชื้นสูง บ้านชนบทที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศเป็นบ้านไม้นะครับ ความชื้นสูงก็จะเกิดเชื้อรา ในตู้เสื้อผ้าในห้องนะครับบนเตียง ก็ <coughs> ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับตัวเครื่อง ดูดความชื้นนะฮะเห็นน้ำไหมครับเต็มเลย ตัวนี้ข้างในเนี่ยก็จะมีแผ่นเพนเทีย นะครับกับฮีทซิงค์ แล้วก็ตัวพัดลมนะครับเพื่อจะดึงเอาความเย็นไปจับ ความชื้นนะครับแล้วก็ทำตกมาเป็นสกัดเขาเรียกควบแน่นจนกลายเป็นน้ำก็คืออันนี้ พวกนี้นะครับตัวหนึ่งไม่กี่ร้อยบาท ใช้ไฟนะครับ100ถึง240โวลต์ กินวัตต์แค่22วัตต์นะครับ เขาจะใช้ AC adapter ตัวนี้ ซึ่งเป็น Universal Design หมายความว่าก็ใช้ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ไฟ100ของญี่ปุ่นหรือ220ของไทย ตัวเดียวเที่ยวรอบโลก เราก็จะมาเสียบไฟ DC เด้งขึ้นมาละ200นะครับ คือตัวเนี้ยมันใช้ได้ตั้งแต่แรงดันต่ำๆนะครับ ทุกคืนเนี่ยเราก็จะใช้เปิดตลอดคืนนะทั้งวันทั้งคืนตัวนี้ กลางวันก็จะใช้ไฟ200โวลต์ จากแผงโดยตรงส่วนกลางคืนก็จะใช้85โวลต์ถึง90โวลต์จาก DC Booster นะครับตัวนี้ก็ทำงาน นี่อย่างนี้หรือเป็นพวกนี้นะครับในกรณี เมื่อก่อนเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้นะครับในตู้เสื้อผ้ากล่องหนึ่ง30กว่าบาท แต่คันนี้มันเล็กไป ใช้ในห้องนอนไม่คุ้มครับแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว สู้ตัวนี้ไม่ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งไม้ตียุงนี่หน้าฝนยุงเยอะ ไม้ตียุงก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น switching adapter USB นะครับเหมือนที่ชาร์จโทรศัพท์ไฟฉาย power bank ทั่วไป ก็เสียบได้เลยนะครับ เดี๋ยวปลั๊กข้างบนมันหลวม นะฮะมันจะมีไฟ spark นะเพราะฉะนั้น DC เนี่ยเราไม่ห่วงฮะ spark เพราะอะไรในเนี้ย capa มันบรรจุนะครับ แล้วก็เสียบโชะเข้าไป ปลั๊กไม่ดีติดแล้ว นะครับไฟสีแดง มาเล่าสู่กันฟังครับกับ DC Direct ชีวิตเปลี่ยน รับรองว่าไม่ต้องพึ่งแบตเตอรี่และอินเวอร์เตอร์ ให้เสียเวลา ขอบคุณที่รับชม